สวัสดีครับกระแสข่าวดัง มาแล้วครับ ติดอีกราย บอมธนิน พระเอกช่องสามแจ้งข่าวติดโควิด มีอาการเล็กน้อย บอมธนิน พระเอกช่องสามแจ้งข่าวติดโควิด เผยมีอาการเจ็บคอเล็กน้อย พบเชื้อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ผ่านการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ขณะนี้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้ว แฟนคลับแห่ให้กำลังใจหลังบอมธนิน พระเอกช่องสาม โพสต์ข้อความแจ้งข่าว ตัวเองติดเชื้อโควิด ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว โดยเขียนข้อความว่า บอมขอแจ้งให้ทุกคนทราบว่า เมื่อวาน เก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า บอมมีอาการเจ็บคอเล็กน้อย จึงได้ไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาล และวันนี้ทางโรงพยาบาลได้แจ้งผลพบเชื้อโควิด สิบเก้า และขณะนี้ได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตามมาตรการที่ถูกต้อง และบอมได้แจ้งผู้ใกล้ชิดบอมในช่วงเวลานี้แล้ว เพื่อให้ทุกคนระวังและคอยสังเกตอาการตัวเอง บอมต้องขออภัยผู้ที่เกี่ยวข้องและใกล้ชิดในช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงที่ผ่านมาด้วยครับ ท่ามกลางเพื่อนดาราและแฟนคลับ แสดงความเป็นห่วง ขอให้หายป่วยไวๆ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ